จอนนี่ลำเพลิน Official สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ
อ่างอ่างว่านี่
ป้าคือพระกระเดพุละ คือได้พุละหอยเทเมโนมาว่าคือไม่ได้น้ำหมูโอ้บ้าได้อยู่
จากไหนคะ
เดี๋ยว อ่านก่อน แม่แม่เดนมาร์กค่ะสุรินทร์ขอบคุณนะคะ
ทีมทุกๆคน
ขอบคุณมากนะคะ
มาถ่ายสวยๆนะ
หยอ
เอามันหันมากันได้ถ่ายเนี่ย เวลาไปใส่นอกนี่เนาะ
มันเป็นลูกฟังคุณหมอ
จัดเอง
ใช่เธอแล้วหนาว
หมานทุกคนดีใจทุกคนที่ได้พูดมันมา
ห้องนี้ ห้องนี้
เออ เงี้ยปัง
กูจะบักเสือจะบักเสือดำมากี่ล้อรอ
เน่ ใครโฟกัสเลี้ยงฟอนสืบ
พี่ลี
ฉันเรียนอ้อมน้องฉันเรียนอ้อมน้อง
เรียนไม่ยังอ้อมนอนเขาให้พักผ่อนให้นอน
ออกกำลังกาย ร่างกาย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร่างกายจะได้แข็งแรง
วิ่งจ็อกกิ้งเจ๊
หกแปด
สิบ
ที่สิบเอ็ดยี่ลำดวนจะเกินไปเนื่อง
เอา
อีได้ไหมว่าครอบตัวสองสี่หกแปดสิบ สองสี่หก
ของเธอคักวับไปคุณประคบนะ
กระสีจุดล่ะ
ก็เลยคือ ลำดวนไม่ได้เกินไปเรื่องกูเลยกูลบทุน
รถชน
ลบทุน ลบทุนมาถือออกมาเลยลอยนึงวายนี่มันก็ไปส่งแง่กูมูวักว่า
เออ
สองสี่หกแปดสิบเอ็ดนะ
การ
อะไรเนี่ย
ทีแล้ว
บอผู้แม่เราขาดทุน
กูแม่ขาดทุนแม่
ว่าเอใจเนี่ยบ่นอ เอใจบ่ยากก็มูติ
ขึ้นเลย
เลยเด้อพี่ดาวเลยเด้อ
ไปไทยรวมเสร็จละ
โมไม่อายแล้วไปเก็บของแล้วบอก มีใครที่สอง
โมไม่อยากนุถอดหัวเลยนี่ นุพอดเลยเนี่ย
อ๋อที่ไปเก็บของ
โอ้
โอ้พี่
ยขนมหาอยู่
ผู้นึงยางหลอดใส่เวทีผู้นึงยางอ้อมหลังเวที
ไฟเหลี่ยมยัง อยากสิรับมอบไหมดิสิมอบไหมเป็นบอเอา โอ้จะสิ
สอบสอบไป
ก็ได้
สอบไปจะสอบไป
ป้าได้ไฟมานิมินิมอลแท้ไม่ได้ไฟมินิมอลมาใส่เงินแท้
จาก จากอยากอ่านก่อนมานะอ่าน
มานะอ่านโอ้ยมานะอ่านออกบอบันนี้
อ่านเอาสกุล
เขาได้หนังสืออยู่
แม่แม่
เออ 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 เออ
อันนี้ยังเนี่ย
สุรินทร์
สุรินทร์แม่แม่เดียนมา
เดนมาร์ก
สุรินทร์วงเล็บมานะ
เอ
ขอบพระคุณนะครับ
อ มาเดียนมา
โมเมนต์ว้าวเด้อเตยลากอะยุ่งกินขา
แม่หักเปลี่ยนมานะคะ
ที่หักที่
ที่หักที่หักที่เพียงบักลาขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคน ขอบคุณเจ้าของพวงมาลัยด้วยนะครับขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง คิดสิ่งใดสมปรารถนา
แสงวัน
นะครับ
ตาเพื่อน
ความเพลงไปทางใด
สวยแท้แม่
ว่าแต่สมัครคือสาวฟันโลก
คือว่าคือมารับสิ่ง
ได้
ไทยรูปร้องงามเนี่ย
เป็นทางการเออไปแล้ว
แก่แล้วเอาไทยไทยไทยรูปร้อง
ไม่ใช่เก็บของ
ตายแล้วจะได้เป็นทองจะได้เก็บของบักลาหันไปทั้งคุณ
ไม่ใช่แฟนไม่ใช่ไม่ใช่แม่ครับพี่กร
ไอเทียสไอเทียสเราเก็บเราเก็บแก่แล้ว
หัวอย่าง
บริบัน
มายืนยืนยืนไทยไทยเนี่ย
ลูกลูกครูไก่คือปังสุขุนเทมื้อนี้นา
มูได้แต่ว่าได้ขึ้นก็ได้มาเที่ยวของอื่น
อู้เฮ็ดดีค่ะ
เรียกว่าแง่เขาอีก
ขอบพระคุณกำลังใจจากแม่แม่
เอาเรื่อง
ที่ให้กำลังทุกคนน้องตัวน้องว่าว่าน้องมานา
มันนี่เบิดเวนเฮาแล้วเด้เนาะเซตเอเฮาเบิดเวนเฮาแล้วแม่นบ่
แล้ว
เบิด
ชะนีรับบทหนักค่ะบอกไง
ตอนนี้มึงเคลียร์อีอุ้ยกับอีอุ้ยหายไปใส่
ปากลามัน
บ่ต้องถามดอกแม่อุ้ย
มื้อนี้อาบน้ำได้อยู่มื้อนี้
อาบได้
บ่หนาว
เฝ้าเก็บของเฝ้ายังไปหาอาบน้ำ
คุณก็เก็บของไว้แล้ว
เออนั่นล่ะเฝ้าเก็บแบบนั้นล่ะ
จะเอาตัวนี้
ทัน
เอาเรียนทัน
ไปเป็น
เปลี่ยนชุด
ต้นตาเหลืออันเดียวอยู่แล้ว
นับ
เออ
นับเบิ่งดีเด้อ
ไปซื้อของมาได้นี่ฝากซื้อเทน
อันนี้ก็ว่ามันเกินอยู่บ่
ฝากซื้อเทียนเนี่ย
อีเออมันบอกเอาจะปากบอกได้อีเออมันบอกเอากับสนามมาขายอย่างเดียวของที่รักขายรักนา
อ่ะเขามาขายอยู่หรือจังใด
กับเบิร์ด
ของมันเบิด
ซื้อเทนกับอันน้ำยาคอนแทคมา
แม่นอันนี้เหลืออันเดียว
สิบเนี่ยพี่
ต้มตุนดีค่าของเลยเบิด
พี่ สิบเนี่ย
ยัดเยียดชอบ
เย็ด
ได้บอกเนี่ย
เอาไปว่าเอากระซักกูดึงซะอย่างเดียวแล้วขอเก็บตังค์เงินออก
ต้มตุ๋นจนว่าเบิดติ
คือหน่อย
คนพี่น้องเราสิยักษ์ใหญ่ใส่สวยแบบบุรพี่น้องครับอาชีพ
แต่ว่าชุดคือหน่อยเดียว
นะครับคืนนี้กำลังใจไฟนี่เมียจะมาไฟนี่เมียก็เหลือ
ไอ้ตัวหน่อยโลก
ก็เลือด
ถ้ากูที่ว่ากูปวดดิ
ไปได้ไฟติด
พี่น้องได้ไปเก็บของ
ไปได้ไฟไม่ได้โม่มาได้ใส่นี่
ผู้ใดเฮ็ดนี่
อาบน้ำไอ้สิเฮ็ดงามๆมาสิกับสิมีแต่ทัน
ฉันนั่งเบิร์ดชายฉันนั่งล้มมันนั่งแกแมนเป็น
เออ
แม่เอาไปหามันจะใส่นี่บัก
ใส่ช่องอัน
เออ
ตุ้งติ้งเตะ
สิไปหาว่าเออใส่เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเขาเฮ็ดเฮียทุกไอ้ที่ก็เลยเก็บลงมาซื่อเออ
ใช่ค่ะ
ไม่ยังอีกอันนี้
ยายบายายบาย
เอาสลับเลย
บอยหอมแก้ม
เก็บของเก็บของเก็บยาเข้าไปหาอาบน้ำอาบ
ไปลูกไปเก็บของค่ะ
เวลาอยู่แค่สลับครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปนี้กับสิฝากพี่ฝาก
ถ้าไปจังหวัดใดต่อไป
เดี๋ยวจะพบกันคลิปหน้าพี่น้องเด้อ
ยโสธรจ้า
ไปยะโสบอก
ทำคนแก้ว
สิบบาทเอามา เอามา
ไปต่อไปส่ง
ไป เดิน
อันนี้เขาบัคันสูตรแหม
เดินเดินชม
ไม่ มันเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการ
โอ้ยเนี่ยพ่อลูก ถ้าลูกมานานเลยค่ะคิดถึงจังเลย
ขอบคุณด้วยขอบคุณ
ให้ลูกสุขภาพแข็งแรงเลยให้ก็ต้อง
อีกหลายวันจะได้ถ่าย
ร่างกายขอให้ลูกสุขภาพแข็งแรงทุกมือทุกมือเลี้ยงดีๆถึงเด้อลูกมานา ก็ไปได้พักก็ได้ท้ายหลังเวทีค่ะก็ท้ายหลังเวที
พ่อลูกมานาเลยเห็นแล้ว
แม่ค้าบอกว่าไม่ท้ายลูกมานาให้เบิ่งทุกมือได้เด้อพนาว่าปัญหาเวทีไม่ได้ท้ายเลยมาท้ายหลังเวทีค่ะเนี่ย ลูกคนมา ท้ายมารักกันนี่ละลูก
ปังปังทุกวันนะลูก
ปังเด้อลูกเอ้ย
ขอบคุณนะครับ ไปเก็บของ อุ้ยไม่ได้ยังไม่เอาตังค์ไหม
พี่น้องคะคลิปนี้ก็สิฝากไว้สนิทนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามจอนนี่ลำเพลิน Official ด้วยนะคะ พี่น้องสิปล่อยให้น้องไปเก็บของเนาะค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ พี่น้องค่ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ
มาตอนที่คลิปสองครับผมน้องมา
บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายนะคะ เก็บของกันลูก
ถือกล่องมาบ๊ายบายกัน
พี่น้องค่ะขอตัวไปเก็บของก่อนค่ะ